สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Toffie เป็นตุ๊ดซ่อมคอมนะฮะพบกับ vlog พาทัวร์กันสักที วันนี้เนี่ยเราจะพามาทัวร์ซิดนีย์ออสเตรเลีย
もちもタッフィです。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Toffie เป็นตุ๊ดซ่อมคอมนะคะ กับช่วง Toffee พาทัวร์เป็น vlog พาทัวร์อีกแล้ว แต่คลิปนี้เราจะพาทัวร์ออสเตรเลีย เย้ วันนี้เราอยู่กับกินคุงนะคะ ก็สามารถกดติดตามกันได้นะคะขึ้น IG ตรงนี้เลย
ตึ๊ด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 
แล้วก็ TikTok ด้วย
<laughs>
ก็จริงๆเนี่ยเรามาออสเตรเลียเนี่ยก็คือครั้งแรกแล้วก็ปุบปับมาก
ใช่แล้ว
เพราะว่าลูกค้าทักมาบอกว่าสนใจไปออสเตรเลียไหม
<laughs>
เราก็ ตกลงไป
แน่นอน
แน่นอนไปแล้วก็เขาก็ถามว่าให้หา influ อีกคนหนึ่งที่สนิทเนี่ยไปได้ด้วยอีกหนึ่งคน ก็เลยนี่ค่ะหวยมาลงที่
เย่
น้องกิน choice แรกของเรา
ใช่ โชคดี
ก็ดีซึ่งทำงานเนี่ยเรามาทั้งหมดจริงๆเนี่ยก็ใช้คำว่ามาแค่
มาแค่2 วัน
2 วัน
มาทำงานไม่ได้มาเที่ยว
มาทำงานจริงๆมาทำงานนะไม่ได้มาเที่ยว ซึ่งมาทำงานเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเราไปเดินทัวร์เมืองซิดนีย์ออสเตรเลียกันดีกว่าว่าในเมืองเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะเราก็จะแบบกระชับกระชับ
โรงแรมที่เราพักอยู่แถว Darling Harbour อันนี้มาเดินตรงสะพานชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเรา insert ภาพเอาตื่นเต้น มาแบบไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรเลย
ใช่ไม่รู้เลยจริง
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะอันนี้นะคะสะพานที่มันหมุนได้ คือหมุนได้ในที่นี้เนี่ยเหมือนจะหมุนให้เรือผ่านปะ
ๆให้เรือผ่านใช่
ดู โอ้เราเดินมาถูกจังหวะด้วยนะ นี่นะคะตึก ICC ค่ะจริงๆเนี่ยที่เราทำงานคือตรงนี้เรามีมาทำงานตอนบ่าย 3ซึ่งตอนที่เราวางถ่ายคลิปตอนนี้อยู่เป็นเวลาบ่ายโมงบ่ายโมงนิดๆเพราะฉะนั้นเรามีเวลาเดินได้อีกประมาณชั่วโมง
บ่ายโมงนิด
แล้วก็ถึงจะไปทำงานที่ตึกนี้นะคะซึ่ง วันนี้เนี่ยมันมีงานแข่ง GAME แต่ว่าบรรยากาศมันเงียบมาก
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวเราเข้าดูข้างในว่าเป็นยังไง คือดูข้างนอกอ่ะมันไม่มีป้ายไม่มีอะไรบอกเลยนะ แต่ว่าไม่มีแบบดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เงียบ่มาก เงียบสนิท เราก็เลยถือโอกาสออกมาเดินเล่นก่อน เดี๋ยวเจอกัน น้องกีเราอยู่ตรงไหนครับตอนนี้
อยู่ที่ Cockle Bay ใช่ไหม น่าจะใช่
ใช่ Cockle ปะ
Cockle อ๋อใช
Cockle Bay อารมณ์ง่ายๆก็
่
feel แบบ Coco Walk อะ Coco Walk ในกรุงเทพเป็นโซนบาร์โซนร้านอาหารร้านเหล้าอะแต่ว่าบรรยากาศมันจะดีหน่อยเพราะว่ามันติด
เป็นบาร์เป็นบาร์ ท่าเรือ
แม่น้ำท่าเรือ อันนี้คือจะเรียกว่าสวนสาธารณะก็ไม่รู้หรือเปล่านะ แต่ว่ามีน้ำให้เล่นแล้วเด็กเนี่ย เล่นน้ำกันจริงจังมาก จริงจังจริงๆ มื้อแรกของวันนะฮะ ฝากท้องไว้กับแซนด์วิชในซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็อยากลอง A&W ครีมโซดาว่าเป็นยังไง น้องกีกำลังรอต่อคิวจ่ายตังค์อยู่นี่ก็เดินออกมาก่อน ก็ถามว่าแลกเงินมาเท่าไหร่ เราใช้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ ใช้บัตร YouTrip เติมเงินเข้าไป ตั้งแต่ตอนที่เราไปไต้หวันแล้ว เอามาใช้ต่อที่ออสเตรเลียได้ต่อนะฮะ ก็สะดวกดีเหมือนกัน แต่ rate เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ไม่รู้ ยังไม่ได้เช็คอะไรเลย อันนี้ เรากำลังจะรอเข้างานของทาง Intel นะ IEM นะฮะ ก็เดี๋ยวรอสักครู่ ตอนนี้เนี่ยเวลาบ่ายโมง56นาทีเขานัดเราประมาณบ่าย2:15ที่หน้าโรงแรม ก็เดี๋ยวเจอกันในงานทำงานก่อนเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศว่างานเกมของที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาจัดกันยังไง เดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูกันค่ะ ซื้ออะไรมาครอฟ
แซนด์วิชเหมือนกันครับน้ำเปล่า
แต่ไม่เหมือนกัน กับน้ำเปล่า น้ำเปล่าเท่าไหร่อ่ะ
4 ดอล
4 ดอล
80 บาท
80 บาท คุณพระอร่อยไหมคะน้องกิน <laughs> โอเค
อยู่กัน
ดูกันเหมือนกันค่ะ
มันทำอะไรไม่ได้มันหิวจริงๆมันหิว
มันทำอะไรไม่ได้มันหิวจริงๆ เมื่อกี้เรากินแซนด์วิชกันเสร็จแล้ว เราก็กลับมาที่ที่เราเดินผ่านมาในตอนแรก
ใช่
<laughs> ที่เดินไกลใช่ไหมกลับมาที่เดิมกำลังเข้าไป
กลับมาที่เดิม
ในงาน IBM
IEM
IEM Intel Extreme
Master
Master คือ Intel เขาเป็นสปอนเซอร์การแข่งขัน e-sport เขาก็เลยเชิญ KOL จากทั่วประเทศทุกประเทศมาแล้วก็เป็นของฝั่ง Intel ประเทศไทย
ว้าว
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่า ที่ที่เรามาทำงานนะฮะ ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์จาก Intel นี่คืองานที่เรามาไปกระจึงหนึ่ง นี่บรรยากาศคนรอเข้าไปเชียร์นะฮะ วันนี้น่าจะเป็น CSGO นะ น่าจะเป็น CSGO คึกคักมาก วันแห่งการเดินจริงๆ เมื่อกี้เราไปถึงฮอลล์ที่เขาแข่งเกมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าที่ ลูกค้านัดที่เราต้องไปทำงานคืออีกตึกหนึ่ง
เดินแล้วเดินอีก
เดินแล้วเดินอีกต้องเดินกลับมาตึกแรกที่เราเดินผ่านนะ หมดแรงเวอร์ เดินเก่งกันมาก หัวฟูหมดแล้วเนี่ย หัวฟูหมดแล้ว
พาพี่ท็อปมา cardio
เออออกกำลังกายนี่ทุกคนไอฮอลล์ที่เรามาทำงานน่ะเลิศ
ออกกำลังกาย
feel งานเกมเลยโอ้ยเลิศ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 เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าในแต่ละบูธจะมีอะไรบ้าง
Summer nights, flashing lights, and the DJ spinning, everybody out on the dance floor singing.
Give me love and give me life. When the DJ spinning, everybody out on the dance floor singing. Hey, oh, way, oh. Summer love makes me feel alright. These are the best days of my life. Hey, oh, way, oh. Summer love makes me feel alright. These are the best days of my life.
เกมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่กันที่บูธ Intel นะครับผม <laughs> สปอนเซอร์หลักของเรา
Intel สปอนเซอร์หลักของเรา ของพี่ทอฟฟี่นี่คือเมื่อวานพี่ก็ไปบูธ Intel
อ่า
แต่ว่าเป็น Intel ประเทศไทย อันนี้เป็น Intel ที่ซิดนีย์
Intel ซิดนีย์ออสเตรเลีย
นี่บูธก็คือใหญ่โตโอฬารเวอร์มากๆ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ ยังมีโซนข้างในอีก อันนี้เขากำลังแข่งประกอบคอมกันอยู่นะฮะว่าใครประกอบได้เร็วที่สุดนะเผื่อหลายคนอยากรู้ว่าบูธ Intel ที่จัดที่ออสเตรเลียเนี่ยที่เรามาถ่ายงานเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นเหมือนที่ประเทศไทยเลยคือเปิดตัว Intel Gen 14 นะฮะ ก็เป็นตัว CPU ก็วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำนะคะ ตอนนี้ขายแล้ว i3 i5 i7 i9 ครบทุกรุ่นเลย นี่รู้สึกว่าอยากได้ จะบอกว่าอยากได้ก็ไม่เชิง คือเพิ่งอัปเกรดเป็น i9 ของ Gen 12 มา แล้วมันออกทีเหลือเกิน ก็คือเปลี่ยนไม่ทันแล้ว เนี่ยก็บรรยากาศนี่ฮะ นี่บูธ ใหญ่โตโอฬารมากนี่ ตอนนี้เราประสบปัญหาคือ
ทำอะไรต่อดีนะ
ทำอะไรต่อดีนะ เพราะว่างานเสร็จแล้ว
เดี๋ยวน่าจะแวะไปดูเขาแข่ง วันนี้จะเป็น CSGO ใช่ไหมพี่ป๊อป
ไปดูหน่อย ไปดูบรรยากาศใช่ใช่เป็น CSGO ซึ่งงานของเราก็คือแค่อะไรรู้ป่ะ แค่มาถ่ายรูปบูธแค่นั้นเลย ทางทีมต่างประเทศให้เราแค่มาถ่ายรูป
<laughs>
รูปเดียวเป็นตัวแทนเป็นแบบว่าเป็นรูปตัวแทนประเทศไทย แล้วตอนนี้ก็คือปัญหาของตัวแทนประเทศไทยก็คือ เอาไงต่อดีวะ
ทำอะไรต่อดี
เพราะว่าเสร็จแล้วตอนนี้ อันนี้คือบ่าย 3:30
แต่เดี๋ยวแข่งมี4 โมง
ไปดูกันดีกว่า อุตส่าห์มาแล้วก็เก็บภาพเป็นคอนเทนต์ เปลี่ยนบรรยากาศมาเดินในเมืองบ้าง นี่คือ Market City ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่คิดว่าต้องเป็นที่ขายของแน่นอน ตอนนี้เราอยู่ที่พาหุรัตน์นะคะ
<laughs> มาซื้อพอ
เราอยู่ที่พามาเซอร์พรอพาหุรัตน์เวอร์โอ้ยตะวันนาเวอร์
โอ้ยมีซื้อทุกแบบ
ตะวันนาเวอร์ตะวันนามากๆชั้น2ของ Market City ก็จะเป็นพวก food court อาหารจานละเท่าไหร่คะน้องกรีน
Food court ประมาณ300เริ่มต้นประมาณ300
นี่นะคะ300คือเมนูบะหมี่เนี่ยฮะ300ได้หมูทอดวาโก1จาน น้องเกมสั่งอะไร
สั่งชานมธรรมดา
แน่นอนทำไม
เท่าไหร่ประมาณ120 130
อ่า
ไม่เอาไม่คิดเป็นเงินไทยแล้ว
<laughs> ชานมแก้วแรกนะคะ
ได้เติมความหวานแล้วไม่ขาดน้ำตาล
ใช้ไข่น้ำตาลแต่ว่ามันหวานตัดขาเหมือนกัน
<laughs> ตัดขาเลย
หวานแบบ ให้อยู่ไปแล้วก็ต้องดีตายอย่างเงี้ยหวานอะ เรามาโซนไชน่าทาวน์จริงๆจังๆบ้าง
ดูจากป้าย
ดูจากป้าย มันน่าจะเป็นไชน่าทาวน์
So take a good look. Oh, you see my
น่ากินอ่ะ
แซลมอนทาท่า
น่ากิน ลืมถ่ายกินจะหมดแล้วเราสั่ง scallop มา
<laughs>
ลืมถ่ายนี่คนนี้เมาแล้วค่ะ คนนี้ตัวแดงไปหมดแล้ว ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็ขอตัวหนีกลับมานอนก่อน คือตอนนี้เวลา 1 ทุ่มครึ่ง ก็กะว่ามาชาร์จพลังสัก2 ชั่วโมง แล้วค่อยไป ลุยต่อกับ ย่าน สถานบันเทิงตอนกลางคืน อันนี้คือห้องนอนนี่ คนเดียว แล้วก็ วิวเห็นพลุแน่นอนคืนนี้ ที่พึ่งพายามดึก ตอนนี้คือตี 4แล้วคือทอฟฟี่หิวมาก ดีที่มีมินิมาร์ทนะคะ เปิด 24 ชั่วโมง ได้ของมากินพอประมาณ กลับโรงแรม ขึ้นห้องนี่ได้แล้วมาม่าต้มยำ ไม่ใช่มาม่ายี่ห้ออะไรไม่รู้ เขียนว่าเชฟ อารมณ์เหมือนไวๆเลยรสชาติเหมือนยี่ห้อไวๆ แต่มาวันแรกอ่ะค่อนข้างรู้สึกโอเคนะ เสียดายอย่างเดียวคือมาระยะเวลาสั้นไปหน่อย ถ้าเกิดว่าแบบมาสัก 5 วันอย่างเงี้ยยังมีเวลาได้แบบดื่มด่ำออสเตรเลีย อันนี้คือมาแค่ 3 วันอยู่แค่ 2 คืน ก็เดี๋ยวกลับแล้วบินมา 9 ชั่วโมง อันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Intel ด้วยจริงๆ ที่แบบเชิญมาถึงแบบปุบปับมาก ใช้เวลาไม่ถึง 2 อาทิตย์ จัดการเรื่องวีซ่าอะไรเรียบร้อยแล้วก็พร้อมบินเลย ค่าโรงแรม ค่าเครื่องบิน Intel ให้ส่วนค่ากินเนี่ยเขาก็ให้เรารับผิดชอบตัวเอง แต่เขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรวะ คูปองมีบัตรร้านอาหาร 140 ดอลเอาไปกินได้ ร้านไหนก็ได้ที่มันอยู่ใน list ที่รองรับบัตรนี้อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ก็กะว่าจะไปใช้ให้หมด อากาศดีลมแรงแบบว่าวันเนี้ยเป็นวันที่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่สวยเลย เพราะว่าลมแรงหัวกระเซาะกระเซิงอยู่ตลอดเวลา นี่กลับไทยไปนี่คืออยากตัดผมเลยเนี่ย จริงๆเขาบอกว่าเป็นการมาเที่ยวมากกว่ามาทำงาน เพราะว่า งานเนี่ย แค่มาถ่ายรูปบูธ Intel แค่นั้นเลยที่เหลือก็ฟรีสไตล์แต่เผอิญเดินทางมา 9 ชั่วโมง แล้วไม่ได้นอนเลย พอมาถึงเสร็จก็ไม่ได้นอนก็เดินทางต่อไปบูธนั้นไปโรงแรมไปเช็คอินไปนั่นไปนี่ แล้วก็ไปตายตอนกินข้าว ตอนหัวค่ำตอน6โมงเย็นลูกค้าเลี้ยงเบียร์กินเบียร์ได้ไม่อั้นบวกกับเหนื่อยอยู่แล้ว คือกินเสร็จปุ๊บกลับโรงแรมตอน2ทุ่มแล้วหลับตื่นมาเนี่ย ตอนนี้เลยตี 4กว่าจะ5ตี 5เนี่ย นี่นัดกับน้องกรีนไว้แล้วว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวแบบเต็มที่กัน เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ เพราะฉะนั้นต้องรีบเที่ยวให้เต็มที่
มาหาโรงแร
Good morning ครับ Good morning ครับ
ม Good morning
วันที่สองของเรานะคะ วันนี้เรามีแผนที่แน่นอนว่าเราอยากไปไหน ซึ่งที่เราอยากไปในวันนี้ก็คือ Regent Place Shopping Center เขาว่ากันว่า
เขาว่ากันว่า
อีกแล้ว มันเป็น feel Japanese Town ซึ่งมันมีของเล่นแน่นอน
หาก่อนร้านเปิดหรือยัง
<laughs> หาก่อนร้านเปิดหรือยัง เพราะตอนนี้ 10โมงครึ่งก็น่าจะเปิดแล้ว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศดีกว่า เราจะขึ้นรถเขาเรียกว่ารถ tram
รถ tram ครับ
รถ tram กันนะครับ
แต่ว่าไม่น่า
คือเราขึ้นอันไหนก็ได้นี่
อันไหนก็ได้แต่ว่าต้องแตะบัตรก่อน
เราอยู่รถ tram แล้ว
ใช่แล้ว
ไปไหนนะ
ไป Circular Quay แล้วก็จะไป Opera House ต่อ
โอเค เจอกัน Opera House นะครับ
เย่
ตอนนี้เรามาถึง Opera House แล้วทันทแดนและนี่ก็คือ Opera House ปกติเคยเห็นใน GAME เศรษฐี ที่เราเล่นตอนเด็กๆ เพิ่งเคยเห็นของจริง ใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่แบบใหญ่อะ
ใครจะมาแนะนำให้พกแว่นกันแดดทาครีมกันแดดแรงๆเพราะแดดแรงมาก
ใครจะมาพกกันแดด โอแดดแรงมาก ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ แล้วกันที่เรามาที่ Opera House เพราะว่าเรามาช่วงที่เป็น Open Week Open House Weekend
Open House Weekend
ก็จะได้บัตรเข้าเดินรอบๆฟรีนะฮะซึ่งปกติเป็นฟรีอยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยแต่ว่าเดินได้รอบๆก็เดินมาเอาและนี่ก็คือโอเปร่าเฮาส์ไอ้ต้องเดชะบุญจริงๆจริงๆเนี่ยการที่จะมาถ่ายตรงนี้ได้คือต้องดูโชว์ในโอเปร่าเฮาส์ก่อนแล้วถึงจะ
มาถึงแล้วเขาบอกว่าได้ตั๋วฟรีก็เลยเดินไปเอา เดินออกมา
มาโซนนี้ได้แต่อันนี้ต้องขอบคุณน้องกินนะฮะเดินไปถามเขาว่าอยากจะถ่ายรูปตรงนี้
อยากดูตรงนี้
แต่ไม่อยากดูโชว์อะทำยังไงเขาก็เลยพาเรามาตรงนี้ให้เลยโดยที่เราไม่ต้องต่อแถวแบบคนเป็นล้านแถวมันยาว
<laughs> แถวมันยาวจริงๆแถวมันยาวแล้ว คือความจริงมันต่อได้ แต่แค่ว่าตอนที่ต่อมันต้องตากแดดอ่ะ ไม่อยากตากแดดไม่ไหว
แดดมันแรงมากจริงเธอ แรงแบบแรงอะแรงอะตายอีเลยแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าในภาพที่เราเห็นใน
ตาหยีตาหยีทั้งทริป
GAME เศรษฐีอะมัน
ภาพที่เขาถ่ายไกลๆมุมสูงอะไรอย่างเงี้ยว้าวกว่า
สวยกว่าของจริง มันสวย ถ้าเกิดว่าใครจะมาโอเปร่าเฮาส์นะเราได้ตั๋วฟรีอ่ะเธอต้องต่อแถวยาวแบบนี้เลย ยาวแบบนี้เลยเนี่ยแบบกว่าจะวนไปครบก็ใช้เวลาประมาณหลายชั่วโมงอยู่นะถ้าเกิดว่าใครทนแดดทนฝนได้ก็เชิญเลยนะคะ แต่เรา
ไม่โดน
ไม่เอา
ไม่ไหว
เราถ่ายรูปที่โอเปร่าเฮาส์เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมา Royal Botanic Garden Sydney ซึ่งเป็นสวนสาธารณะนะคะก็
อยู่ใกล้ๆกับ
อยู่ใกล้ๆกับโอเปร่าเฮาส์แต่ว่ามันดูน่าเข้าเพราะว่าแค่ต้นไม้ต้นแรกที่เราเดินเข้ามาอันนี้เราเดินเข้าประตูมาแล้วนะ
โอเปร่า อลังแล้ว
แค่เดินเข้ามาต้นแรกนะฮะต้นไม้ต้นแรก นี่ค่ะ ของจริงคือมันใหญ่มากนะอันนี้คือไม่เหมือนกับในคลิปนะของจริงคือต้นไม้เนี่ยน่าจะแบบ หลายปีอะต้นใหญ่มากใหญ่จริงๆ ตอนนี้เรากำลังจะไปบอนไซอะไรนะ
วันดี
บอนไดบีชนะฮะเรามี Exclusive Guest นะคะน้องภัทราพรนะคะภัทราพรมอเตอร์ลูกเพจเราเองนะคะนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็จะเป็นคนพาไปไกลนิดนึงก็เดี๋ยวเราจะไปบอน
ไกด์นิดนึง บอนไดบีช
ไดบีชโอเคเดี๋ยวเราจะลงแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันกับบรรยากาศบอนไดบีชค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บอนไดบีชนี่
เดี๋ยวเราจะลงแล้ว
หาดที่มีฉลามกินคนนะคะ
<laughs>
นี่มุมมหาชน ผิดคาดจากที่คิดไว้นะ
IG Spot
IG Spotting เวอร์นี่ เขาจะมาถ่ายรูปตรงนี้กัน แต่ของจริงเรารู้สึกว่าเฉยๆอะทำไมใน IG มาดูเวอร์จังเลยวะ เจริญหูเจริญตาเวอร์ เจริญหูเจริญตาเวอร์ นี่เราอยู่ที่ไหนคะคนพัฒนาพรมอเตอร์
อยู่ Town Hall ค่ะ อยู่ในเมือง
ทาวฮอลเราจะไปไหนกันคะ
เดี๋ยวเราจะไปกินโคเบกัน
ร้านอาหารญี่ปุ่นที่เรา request นะคะแต่คราวนี้ก็คือจะแบบจะเป็นย่านที่มีของกินอะไรเยอะแยะไปหมดเต็มไปหมด เราก็อยากกินมื้อญี่ปุ่น ไม่อยากจะกิน fish and chips อะนึกออกไหมคือเข้าใจแหละว่าบางเมนูมันกินที่ไทยก็ได้ แต่พอจะกินเมนูต่างชาติมันก็ไม่พ้น fish and chips เราก็เลยเลือกที่จะไปกินบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นดีกว่า เดี๋ยวเจอกันครัช ถึงแล้วโกเบวากิวนี่ หิวแล้ว
หิวแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่โกเบแล้วนะครับ
ครับผม
หิวสุด
เราสั่งมาคนหิวทุกคนหิวกันหมดเลย
หิวสั่งเยอะ
สั่งเยอะ
รออาหารมา
คืออันเนี้ยเขาแนะนำว่าให้มากินที่นี่เพราะว่าถูกใช่ไหม
ถูกนะ แล้วก็มันพรีเมียม
ที่เป็นพรีเมียมนะคะนี่
ใช่วันนี้คือพรีเมียมเลย
ทั้งหมดเท่าไหร่นะมื้อนี้เท่าไหร่นะ
2,000นิดๆป่ะ
ไปถึงหัวละ
คนละ
2,000
100 ดอล
100 ดอล
อะไรดอน ตอนนี
แปะแพรนี่ไปไปป่ะ
้
อ่า
อิ่มท้องแล้วก็
อิ่มมาก
เดินเล่น
โอ้ย
โอ้ย Pop Mart
ตอบมาก
อันนี้คือเดินเล่นเราก็แบบอุ้ยบังเอิญเจอ Pop Mart ที่ Pop Mart ทุกคนอันนี้คือหำจิงโจ้ หำจิงโจ้ค่ะทุกคนเป็นของฝาก ขนลุกอะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไหนคะคุณ
อยู่บนเรือ
พัทรนา
เราจะไปล่องเรือเล่นกัน
ล่องเรือเล่นกันนะคะ
บรรยากาศตอนเย็น
เหนื่อยไหมคะ
ใช่ไม่เหนื่อยครับ
<laughs> เหนื่อยค่ะมีคนไทยเหนื่อย ปวดขาใช่ไหม ใกล้มากมองไปแล้วเงานี่ และตอนเช้าเราไปเดินตรงนี้ทำอะไรนะ เมื่อคุณอยากนั่งเรือชมวิว แต่เรือที่คุณขึ้นเป็นเรือสปีด สำหรับทริปออสเตรเลียครั้งนี้นะคะบอกเลยว่าทอฟฟี่ชอบมากๆ แล้วก็อยากจะกลับมาเที่ยวประเทศนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่ามาคราวหน้าเนี่ยอยากจะเที่ยวได้นานกว่านี้ไปให้หลายที่มากกว่านี้อีก อันนี้เนี่ยเสียดายที่แบบสั้นไปนิดนึง เลยพามาดูได้ไม่เยอะนะฮะยังไงก็ต้องขอบคุณทาง Intel ด้วยนะคะที่สนับสนุนในทริปนี้นะคะ ดีใจมากๆเลยก็หวังว่าครั้งหน้าเนี่ยเขาก็จะสนับสนุนเราอย่างนี้อีกนะคะสำหรับสปอนเซอร์นะคะอยากจะเข้าก็สามารถเข้าได้นะคะที่เพจ Toffie เป็นตุ๊ดซ่อมคอมก็สามารถทักหลังไมค์มาได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนเจอกันค่ะ